สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้แค่อยากจะโชว์ปิกาจูของเจ้าเสี่ยวไป๋เฉยๆโอ้ดูเป็นคนชั่วมากนี่ไงนี่ไงดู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 เมื่อก่อนตอนไม่ทำหมันออกมาเฉิดฉายค่อนข้างบ่อยแต่พอทำหมันแล้วไม่ค่อยออกเฉิดฉายเท่าไหร่เปิดคลิปมาสิบแปดบวกทันทีคิดดีไม่ได้เลยแต่ละอย่างที่พูดโอ้โหเออใช้สิทธิ์ในฐานะแม่กระโดดข้ามลูกมาเลยที่จริงพื้นที่ตั้งกว้างตั้งเยอะตั้งแยะมีไม่เดินอ้อมนะร่างกายอาจจะไม่พร้อมแต่สายตาอ้ายนะพร้อมบวกมากแมวอยู่บ้านเหมือนชอบในการเล่นตากแดดแต่ความเป็นจริงแล้วก็กลัวแดดเหมือนกันนะแหละแต่คือมันก็มีห่มน้อยๆอเจาะแอแจที่พอให้เราได้นั่งพักพิงอยู่บางเล็กน้อยเนาะก็คือก็ก็คือมานั่งตรงที่มันร่มแต่ก็คือมีแดดอ่ะคือแมวฉลาดหรือว่าเราโง่คือแมวได้นั่งที่ร่มแต่เราอ่ะได้นั่งที่แดดอืมโอ้ยพอหนุ่มกิ้งไปทางนั้นมันเอื้อมไม่ถึงชอบหันนี่นะแต่ชอบให้เจงเหม่งให้ยังไงกันแน่วันนี้เฮ้ยไม่รู้นะเอ้ากระโดดไปใส่เขาได้ไงอะสปริงขาเรานี่ดีจริงๆยากเปลี่ยนมาให้ยายแกเหลือเกินอ่ะและนี่คือพ่อหนุ่มรายเสื้อประจำบ้านเนาะ ผู้ชอบปีกวิเวกอีกนิดนึงก็คือจะพาไปอยู่วัดแล้วนะนี่เราก็หันซ้ายหันขวาหันตรงก็ไม่ได้ไม่รู้จะหันกล้องไปทางไหนแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วดูนะเลี้ยงแมวยังไงให้ได้เลิกลักขนาดนี้ไปไปไม่ได้ทำอะไรผิดไปไม่ต้องเลิกลักคือเราก็พาเพื่อนข้างล่างอยู่ไม่เป็นสุขเลยเนาะก็เลยเปลี่ยนจากรู้เป็นเก่าก้นให้จะได้แบบ enjoy everything จิงกะเบลแล้วพ่อหนุ่มคนนี้เขาเดินตัดกองเห็นอะไรแบบๆสองหน่วยด้วยตอนนี้แมวแต่ละตัวค่อยๆอพยพเข้าใกล้เจ้าเสี่ยวไป๋ทำไมล่ะพวกเราพวกเราเจออะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะอ้าวไปแล้วเอาอ๋อจังหวะนี้ไม่เรียวในมือสั่นวับๆเลยเฮ้ยหิมหน้าฟาดจริงๆไหมล่ะดูคนจากขาวๆเป็นดำหมดแล้วถ้าเกิดเราซอบเปื้อนขนาดที่หลังเกิดเป็นสีดำนะเออนะไม่งั้นก็เกิดเกิดเป็นสีอะไรนะสีสีเทาดีไหมเออสีเทาไหมเอาไหมอ่ะพอปัดขนให้แมวรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีอะไรที่มือน้ำหรือไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าสถิตหรือเปล่าไฟฟ้าสถิตแน่ๆแหละฉันว่านะเออก็คือฟินเขาคิดว่าเรายอกแต่ในความเป็นจริงแล้วเราปัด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 ฝุ่นออกให้เข้าพอเร่ง speed การปัดยิ่งรู้สึกจี๊ดๆเลยแน่นอนแหละไฟฟ้าสถิตคำถามนี้จะตามมาแล้วทำไมไม่ใช้ผ้าเช็ดอืมใช่ใช้ชีวิตแบบธรรมดาไม่มีใครเขาจดจำมาต้องใช้ชีวิตแบบแมวแล้วสิอืมไปตีกันข้างบนนี้ข้างล่างก็คือเป็นผักที่ยายปลูกรู้สึกว่า super slow motion นั้นจะมีอรรถรสมากกว่าค่อยๆจับตาดูไปทีละก้าวว่าพวกเขานั้นมีปฏิกิริยาอย่างไรในการตีกันแต่ละครั้งไอ้ก็กำลังจะคาบไปที่คอไปหนึ่งทีแต่ว่าวืดไม่ได้เนอะและทีนี้เอ้าไอ้เกือบง่ายทำไงดีโอโชคดีที่เล็บจิกไว้ทันไม่ได้อาจจะยอมแพ้แค่นี้ไม่ได้ไอ้ก็เลยจะงาไปที่หน้าไปหนึ่งทีแต่ว่าไปหลบได้โอ้ยนี่มันแมวเป็นมวยนี้ใครสอนให้พวกเจ้าพวกเราก็เลยได้ดูกีฬามวยตั้งแต่สาวๆเลยตอนแรกคิดว่าจบแต่ที่ไหนได้ไปปีนขึ้นมาในสุ่มอีกเช่นเคยไปเขาน่าจะชอบแหลกขึ้นมาตรงสุ่มไก่นี้โชคดีที่มาตรฐานของสุ่มไก่ที่บ้านเรานั้นค่อนข้างดีค่ะแต่ว่าซื้อสุ่มไก่ไม่ได้ขังไก่นะขังผักนอนพักแบบสบายใจลมข้างล่างก็ตีขึ้นท้องเย็นวุบวาบวุบวาบโอ้ยสบายจังเลยเราก็จะปล่อยเขาดื่มด่ำกับบรรยากาศสุ่มไก่แต่อย่ากลิ้งตัวมาตกลงหูนั้นก็พอนะไปดูแมวตัวอื่นกันไปและนี่ก็คือแมวตัวอื่นที่ยังอยู่กับเจ้าเสี่ยวไป๋อยู่เลยแม่ก็ยังอินอยู่เนาะนี่เจ้าเสี่ยอ้ายนี่ไงก็คือวันนี้มาช้าเพราะว่าพาแม่ไปห้าหมอโรงพยาบาลกลับมาก็เกือบสิบโมงแล้วใช่ไหมแมว แมวค่อนข้างแตกตื่นนะเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาทำบุญแล้วแมวเราก็ไม่ค่อยลงบ้านพออากาศร้อนๆแมวก็จะลงมาอยู่ตรงแถวน้ำนี่แหละมันจะได้เย็นชื่นใจเนาะไอ้น้ำเข้าตัวเราเหรอลาไปกับความงงงวยที่ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye